โอ้ยน้องพ่อพี่น้องก็ตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนของแม่เตเพิ่นอยู่เด้อเนาะกำลังสิกินข้าวเช้าเนาะ โอ้ มาตาสบายดีเทื่อมาตาสบายดีสบายดี มากินข้าวเนาะบัดนี้ก็สบายดีเด้อพ่อเด้อสบายดีเนาะบ่คำ ลงมือเลยเลยบ่คำเอ้ย แม่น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 
หิวข้าว เนาะบัดนี้
กินเลยกินเลยกินเลย
เข้าเลยเนาะบัดนี้
แม่นแม่นแม่น
แล้ว
แม่นแม่นแม่นคุณตั้งอันน่ะ
เนาะดีใจแม่เพิ่นเนาะแม่
โดย
โดย
เป็นจังไดแม่ ดีใจอยู่บ่
โอ้ยดีใจแล้ว
แมลงนี่ขึ้นมาเลยบ่แมลงนี่
ขึ้นมาเลยแล้วแรงนอนเลยแล้ว
โอ้ โดยโดยกะลูกเต้านี่มาเบิดสุขุสุคนบ่
บ่บ่ได้มา
โอ้โดยโดย มื้อนี้ก็ดีมุกดีใจนำได้อแม่เด้อเนาะแม่นได้มาร่วมงานนำมื้อนี้ก็มีแต่ว่านอนรับฝันดีนั่นแหละอยู่ดีมีแฮงเนาะเมื่อก่อนนะทางน้องนางบ่มานี่มานี่นั่นเป็นจังไดมามื้อใด
มาวานนี้
มาเมื่อวานนี่บ่โอ้ยังสิไปอีกอยู่บ่
โดย
โอ้ดีใจอยู่บ่มื้อนี้
ดีใจ
ดีใจบ่สินอนอยู่ข้างไหน <laughs> สินอนอยู่ทางไหน คิดเห็นบอลของเจ้าของแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> เลือกเลยเนาะ โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ากินข้าวกินข้าวเนาะ ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็ได้มานะ ร่วมงานนำเนาะมื้อนี้ก็ เด้อ ก็เข้ามาไปอีกวันนี้สิไปเฮ็ดงานอยู่ทางไหน
เข้าเก้า
เวียงพุ่นบ่
เนาะมาสบายดีกันนะแต่อีกทีนึงเนาะสบายดีเด้อเนาะ สบายดีเนาะ
เคินๆกล้องบ่ได้จังไดนี่
เนาะมาวันที่นี่ก็ยังคือเก่าอยู่
เนาะเว้าปานบ่เคยเห็นกันแท้ ให้แม่ก่อนก็ได้เนาะ ฮะกิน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 เนาะ
ข้าวนำกันมื้อนี้เนาะ โดย อันย่อทางหน้าแล้วก็ตั้งกล้องได้บ่
โอ้จะเอาแบบนั้นได้บ่บ่สิ
โอ้บ่
บ่ ก็คือสิ
เจ้า โอ้ยเสียที่ว่าสิขาตั้งกล้องมาเนาะ
แม่นบ่มีขาตั้งกล้องบ่ครับบ่เอาขาตั้งกล้องมาบ่ครับ หนักบ่ โดยๆอ่ะจังไดก็กินข้าวเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็จังไดก็คำคูณคำคูณเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮงเนาะแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เชฟเพิ่นกินนะบ่เชฟเพิ่นนี่
มาจิโตโตเซ
บ่ นี่เนาะพ่อพี่น้อง
เป็ดเนาะ โอ้เนาะทางล่างมันแซ่บบ่เนาะ
แซ่บบ่บ่ครับ แซ่บอยู่บ่กินแบบบ่บากเลยบ่ครับนี่เนาะ
ยังบ่ตาบ่ได้บ่ตา
กินเขา บ่ตาสงสัยสิไปกินน้ำซาพุ่นบ่แม่นบ่
ไปกันยังกินข้าว มาเด้อบ่ตาเด้อเนาะกินเบิดป้าได้เนาะ
กินฮอดบ่ตาเด้
เอาไว้แล้วว่าจะกินเบิดป้า
มาได้มาได้
แล้วกันเนาะเอาสบายดีอีกรอบอีกเทื่อนึง
มามาคุยเนาะ กินข้าวนำกันเนาะ
อบอุ่น
บ่ครับ เอานี่มาใกล้นี่ เอานี่ไปทางนี้
ดีขนาดเนาะ
บ่จิตอยากได้ลาบ
ต้านี่เห็นบ่าวแสนอิ่มก็มีแฮงแล้ว บ่ต้า
บ่ต้าบ่กินก็ได้แม่นบ่
บ่กินก็ได้
ว่าวันนี้คือสิกินอิ่มมาแล้วแต่เนาะ
บ่ต้ากินนะบ่
ยัง ให้จ่มหิวข้าวไวๆ อยู่เนาะ ก็กั้นใจเว้าซื่อเด้นี่ โอ้ย ว่าทางไหนบ่าวจิตแซ่บบ่ บ่าวจิต
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
มันก็จังซั่นโลดแหละเนาะ มันก็แซ่บโลดแหละ มาบาดนี้ลงมือได้บาดนี้เนาะ พี่น้อง
บ่ต้าเอามาให้บ่าวจิตนี่
ฮะ
ติบข้าวนี่
อันใดติบข้าว
แม่นแม่นแม่น
เนาะ โอ้ มาเด้อเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกันเด้อเนาะ สบายดีเนาะ
สบายดีเด้อเนาะ
อันเฮ็ดคำใหญ่นี่บ่เป็นหยังบ่นี่เนาะ เพราะว่าเคยเฮ็ดคำใหญ่เด้นี่
บ่าวจิตน่าจะเข้ากล้องอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพื้นที่บ่เพียงพอก็เลยอยู่ทางหลังกล้อง บ่เป็นหยังหรอกว่าเนาะ
โดย เป็นหยังดอกบ่าวจิตเอ้ย โอ้ย
พื้นที่เพียงพออยู่ แต่ว่าบ่าวจิตน่ะมื้อนี้หาตั้งกล้องเนาะ
จ้า จ้า
บ่มีหม่องตั้งกล้องเนาะ พี่น้องเอ้ย
มีหม่องตั้งกล้องพี่น้อง
บ่าวแซ ถามเลยว่าผู้ใดแกงไก่นี่ สาวนางเพิ่นว่าเป็นคนแกงไก่
ยังอยู่เลยเนาะ
ฮะ ไผจะเป็นคนแกง
เราอยู่ลุ่ม
โอ้ เราอยู่ลุ่ม
แต่ว่านี่มันบอก
ไม่ครับ ได้เงินมาเท่าใดปันเลยเด้อ ได้ค่าน้ำมันรถเนาะ
เงินก็บ่ทันออก พอได้แต่เงินค่ารถ
มาเงินพันออกครับ มาก่อนเลยจ้ะ ได้สิได้เงิน
โดย โดย
อยากขึ้นเฮือนใหม่นี่แหละ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเด้อเนาะ
แม่นแหละ มื้อจบมื้องามเนาะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแล้วบ่
ว่ามื้อใดขึ้น เพิ่นจะฟ้าวขึ้นมาขึ้นเฮือนใหม่
เบิ่งอยู่บ่ เบิ่งเจ้าของอยู่บ่ เบิ่งติดตามอยู่ว่ากัน
โดย
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ละบาดเนาะ
เห็นอยู่ที่ไหนเนาะ แซ่บเนาะ บ่ได้เนาะ
แกงไก่ใช่หยังคืออยากขาวๆ แบบนี้นี่ นี่ นี่
หยวบ โอ้ หยวบบ่ หยวบกล้วยบ่นี่น่ะ
เดี๋ยวว่ามันคักนะเนาะ
เอ้า บัดนี้พี่น้องครั้งแรกเลยนี่พี่น้องเด้อเนาะ
เบิ่งเนาะ
หยวบกล้วย
นะ
กล้วยที่ว่ายังบ่ทันได้เป็นหมากหั่นบ่
แม่น
โอ้
ยังบ่เคยกินบ่ แสดงว่าบ่เคยจักเทื่อเนาะ ถือว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแต่บ่แสนแน่ บ่แสนบ่แก้เสื้อแขนยาว
บ่คักอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้
บ่คักแนวใด
แม่เพิ่นลืมก้นปีกุ้ยเนาะ
เอ้า บ่ได้ก็ไปหาสาวเอาแน่เนาะ
โอ้ยหยอก
บ่แล้วก็จักอันใดอันยาเนาะแม่เนาะ บ่แล้วก็เวียกเนาะ บ่แล้วก็เนาะ แล่นใต้แล่นเหนืออยู่เด้
บ่น่า ย่านพากันลักกินก่อนนาเดี๋ยว
บ่แม่นกินก่อนแล้วไปจักเสียเนาะ
แม่ก็ลืม แม่ก็ลืม มันให้จะเพิ่นคั่วอยู่พี่ แม่ก็ไปหาพี่น้องอยู่บ้านใหญ่
บ่หยอกว่าหัวกันหรอกพี่น้องเอ้ย
ก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาร่วมงานหลายเด้แม่ ก็ดีมุกดีใจนำเด้อเนาะ
ถือว่าเห็นคนมาหลายพอสมควรเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าเนาะ บ่แล้วก็
ต้มตับอีกเนาะ
ต้มตับเรือ
บ่าวแสน บ่าวแสนกับบ่าวต้าโทรมาตั้งแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย
5 โมงมื้อเนาะ เช้านี่
แม่น
มาตื่นได้ 5 โมงแล้ว ทางบ่าวแสนบ่เคยตื่นเช้าไป
5 โมง 34 นาที
ย่านมาบ่ทันก็โทร
แม่น เพราะว่า
แล่นรถนี่จนติว่า โอ้ย มันคือหน่อยเลขได้ว่ะ
ตอนแรกน่ะว่าสิพากันนอนอยู่ดง
ย่าละบ่น่ะพ่อ โอ้ย คือยาไว้แท้
แต่ว่านี่ก็บ่ได้มาทางนี้เนาะ บ่ได้เนาะ ก็เลยบ่ได้พากันนอน มายังบ่เช้าเอาเนาะ
แต่ก็นอนอยู่ดงเห็นเนาะ
แม่น แต่ก็น่ะ
บ่
นอนอยู่ดงเห็นนะ
โอเค โอเค
ใกล้นะ
น้องๆ น่ะไปโรงเรียนเบิดบ่ เสียดายเนาะพี่น้อง
โอเค โอเค โอเคครับพี่น้อง
เพราะว่าซื้อต้มขนมกินได้พี่น้อง
แต่ว่าสิได้ให้ทางอันน่ะแม่เพิ่นบ่
แม่น กินข้าวแรกเพิ่นเนาะ
โอ้ยเนาะ แม่ ให้แม่เอาไว้ก็ทำมันลูกได้แล้วแหละเนาะ
โอ้ย แม่มือถือ เจ้าทั้งแรงไปโรงเรียน
ตาบ่ตาแต่จังน้อยดอกพี่น้อง ไปโรงเรียนนี่ มื้อพันสองพันเนาะ
แล้วไปให้เพิ่นเบิดอีกเดียว เพิ่นจ่ายเบิดมื้อเดียวแล้ว
แม่นๆ เด็กน้อยแนวนั้นแหละ
ก็บ่จัก
บีก็ซื้อหมากบีเนาะ เห็นยางติ้วก็ซื้อยางติ้วแหละ
แม่น
จำกัดเนาะ
ติ้วเพิ่นนั่นแหละ
ให้ไปจำกัดนะ
สาวนางเพิ่นได้เด็กน้อยปีใด ยางติ้วเนาะ แม่นบ่ ติ้วเทิงแม่นบ่ บ่แม่น ยันว่าเนาะ
อันนี้ก็ปีอะไร
6 7
โอ้ 7 ปีเนาะ 7 ปีแล้วเนาะ
เป็นจังได๋ แซ่บอยู่บ่ เงียบแท้เนาะ ว่าจังได๋
แซ่บเลย
แซ่บบ่แซ่บก็จะเผาปากไงเนาะ หมู่เมือก่อนเด้ ซื้อสาดยางเนาะมาปู นี่ยันเสียดมันต่ำเด้ เอ้า เริ่มคำใหญ่เข้าใหญ่เข้าเลยสบายได้
เป็นไงบ้างครับ แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะ
คนยังหิวข้าวเพิ่นแล้ว
กินได้สอง
บ่ได้กินข้าวบ่
แม่ยังบ่กินข้าว
ต้องให้ว่าตายเนาะ
โอ้ย แม่ลูกจะกินได้นี่เด้อ
เข้าเลยว่าบัดนี้
โอ้ย ไปครับเนาะ
ไปเด้อฮะ มีแฮงเนาะ
บ่
มีงัวมีควายยำ
ลาบเป็ดหรือลาบไก่ เป็ดบ่
ไก่ เป็ดเนาะ
ຊື້ເອົາບໍ່ແມ່? ເປັດຊື້ເອົາບໍ່?
ຊື້ແຫຼະ ນັ້ນ ບາງແສນແລ້ວ.
ແພງບໍ່ໂຕໜຶ່ງດຽວນີ້?
ແພງ ໂຕໃຫຍ່ຊຸດກະໂຕລະແສນ.
ເພາະວ່າ
ໂຕພໍດີກິນ.
ຄືວ່າຄວາມຝັນຂອງບ່າວຕ້າຢູ່ນະ ວ່າຈະລ້ຽງເປັດນະ ລ້ຽງແມ່ ຂາຍດີເດ້.
ຍາກໆຢູ່ບໍ່ເຈີ
ບໍ່
ເອີ
ໂຕເທົ່າໃດບ່າວຕ້າຊິຂາຍໃຫ້ບິ?
70-80 ນະ.
ບໍ່ຮອດແສນເນາະ.
ໂອ້ ໂຕຜູ້ກໍຮອດເນາະ.
ຕາມໂຕໄວ້ເນາະ ແລ້ວກໍໄປຊື້ທາງໄປໂລບໍ່?
ແມ່ນ ໂລໜຶ່ງ 35,000.
ໂດຍໆ
ມີໄຟຟ້ານີ້ເໝາະເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ເຢັນໆ ເປີດພັດລົມ ຕາກໂທລະສັບ ໂທລະສັບ
ເນາະ.
ໄປເຮັດງານຫຍັງກ່ອນ? ໄປເຮັດ ຫື? ຂາຍເຄື່ອງ. ສະແດງວ່າມີປະສົບການຂາຍເຄື່ອງນີ້ ເລື່ອງມາຂາຍເດ້ ຂາຍກໍໄດ້ເນາະ.
ໄປເມື່ອໃດ ໂອ້ໂຫ ເນາະ.
ລົງໄປທວງເອົາເງິນເດືອນກ່ອນເນາະ.
ມາກ່ອນເນາະ. ເອົາເຂົ້າໃຈອີກບໍ່ບັດນີ້? ຕື່ມໄວ້ແລ້ວ ເກງໃຈ
ເກງໃຈບໍ່? ບໍ່ຈິດ ບໍ່ຈິດຍັງບໍ່ທ້ອງ
ເນາະ. ຊິມີແຕ່ວ່າທາງເອື້ອຍເພັດເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ເອີ ອີ່ມແລ້ວບໍ່?
ອີ່ມແລ້ວ.
ແລ້ວ
ແລ້ວເນາະ.
ກິນນ້ຳກິນໃນ ບັດນີ້ຊິຂໍໄມ້ຄືນເດີ ສົມອີ່ມເດີ ຂໍໄມ້ຄືນເດີ ສົມອີ່ມເນາະ. ມາໄປກິນນ້ຳມັນດັງເອືອກເອືອກເລີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ອີ່ມງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຫຍອກຊື່ໆເນາະວ່າອີ່ມ. ເບິ່ງຫັນກ້ອງມາຫາເຈົ້າຂອງກ່ອນບັດນີ້.
ບໍ່ຈິດກໍຢາກເຂົ້າກ້ອງເດ້ ຢາກເຂົ້າກ້ອງເດ້ບໍ່ຈິດ.
ເນາະ
ບໍ່ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄລ່ ໄລ່ໄດ້ເມຍກ່ອນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເຫັນບໍ່ ບໍ່ຄຳເຫັນຢູ່ບໍ່? ເຫັນຢູ່ບໍ່? ເຫັນ ເຫັນບໍ່? ມາ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄຳຍ່າແລ້ວບໍ່ນະ?
ຍ້າຍບ່ອນ
ຍັງ
ຍ້າຍບ່ອນກ່ອນນະ.
ຍ້າຍບ່ອນ.
ບໍ່ຄຳຍ່າ
ກິນເດີ
ເພື່ອໄປຮະ.
ກິນຢູ່
ເຂົ້າເຊົ້າເນາະ.
ເຂົ້າເຊົ້າຢູ່ໃນປະມານ
9 ໂມງ
9 ໂມງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຖ້າກັນໄດ້ລົດຕູ້ຈ້າງມາບໍ່ຍັງເນາະ ຍັງບໍ່ທັນ. ກໍພຸ້ງເອົາໄວ້ທີ່ເພິ່ນຕັ້ງແຕ່
ແມ່ນວະ 1 8 8 80 ບໍ່?
80
80 ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ລົດນະ
80 90 ເນາະ.
80 90 ເນາະ.
1 ຊົ່ວໂມງຕໍ່ຫຍັງ ຕໍ່ 100 ກິໂລ ໄວເກີນເນາະ ມັນຕຳຫຼວດຈັບ.
เนาะ ว่าทางก็ถือว่าไกลเติบเนาะ ไกลมานะ วางพักกล้องมาก่อน บัดนี้ เพราะมันหลาย
เขาบ่แทนเพิ่นหลายวิหลายนี่เนาะ บ่แทนมาพักกล้องว่ะ ของบ่ต้าไว้พักได้เนาะพี่น้อง
พักแล้ว
พักให้ผมเบิ่ง
เพราะว่าโดนแล้วเนาะ
บ่แทนเฮ็ดสองต่อแล้วบ่นี่ เฮ็ดเป็น EP แล้วบ่นี่
เพราะว่าคลิปแรกก็เบิ่งแล้วก็คือสิยาวเกินนะ ว่าได้ 40 นาทีเนาะ แล้วก็ต่อเป็นอีก EP หนึ่ง EP สองเนาะ เอาไปลองเบิ่งเลย ครับ ลงมือก่อนนะ
คักหลาย คักหลายพี่น้อง
ปีกล้วยเนาะ ตำกล้วย
เคยกิน บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
ไปขัดเนาะ
อยากไปหน้าบ่เสียนดิ
เนาะ ต้มไก่เนาะ
ต้มไก่
จักมื้อ เฮ็ดไก่อบเฟืองกินได้บ่เนี่ย
เนาะ อยากอยู่ดิ
ไก่ โอ้ย ไก่ไม่ได้ของเขาเนาะ
ซื้อเอาเนาะ
ซื้อเอา ซื้อเอา เราไปยังไม่เห็น
เอาเยอะ เอามาได้บ่เยอะ บ่เยอะเนาะ
บ่ถือหยังบ่
ยันแต่บ่แสนนะ
ถือหยังล่ะ
บ่ถือหยังบ่
บ่ได้ บ่ถือ
ยันว่าเพิ่นเฮียนมุนเฮียนดมเนาะ พ่อพี่น้อง ถอกแท้ย่างออกแฮงแต่เก่า ถอกแบบนี้บ่แสนย่างออกแต่เก่าเนาะ
ไว้ เอาไปบ่ยอมแล้ว
ไป บ่ได้ไปเนาะ เอา ย่านผิดมุน
เอา ทางมาค้ำกับ
อิ่มเนาะ
ตากล้องก่อนเนาะ เดี๋ยวทางบ่จิตไปติดได้ไปต่อพักก่อนอีกเนาะพี่น้อง โดย ป้าสนอบ่คำอิ่มแล้วบ่บัดนี้
แม่นๆ
อีนี่ก็บ่คำอยากเอาลงไปโน่นนี่ ไปพ่ออิ่มเลยเด้อ
ว่าส่ง ว่าส่งมาว่าบ่เจ็ด
เพิ่นเอาถุงมาเนาะ โอ้ย เสียดายเด้อเนาะ โอ้ย
ไปอยากกันชิได้บ่
โดย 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 อิ่มแล้วบ่พ่อ อิ่มแล้วบ่ โอ้ โดย โดย โอเค โอเค น้อง ไปเลย โดย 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 เดี๋ยวทางลูกน่ะสิได้ลงทางตารางก่อนเด้อ โอเค โอเค เด้อ เด้อ เบิ่งเด้อ
ถึงจอดได้บ่ได้
เดี๋ยว โดย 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 อยู่ดีมีแฮงนะพ่อเด้อเนาะ โดย โดย
ได้ชื่อหน้าจับตาก็ได้
โดย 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 โดย
ที่หมอได้ขันมาว่าทางการก็เลย
โดย โดย
มาสาถามเอา
โดย สาธุเนาะ เบิ่งเด้อ เบิ่ง โดย โดย
ปลอดภัยเด้อ
โดย
คำพูดนะลูกเด้อ
โดย
การบริจาคเงินคนก็ให้ขึ้นเรื่อยๆ แค่ตอนนี้ต่อไปให้ขึ้นวาบๆ ขึ้นชั้นขึ้นลืบขึ้นล้ำขึ้นโลด อยู่ดีมีแฮงเนาะ ท่านต่อๆ ไปเรื่อย สา
สาธุเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ โอเค โอเค ไป แม่เอ้ย ลงตารางก็ได้แม่เด้อ โอเค อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเนาะ เด้อ เด้อ เป็นจังได๋ อิ่มเบิดแล้วบ่ อิ่มแล้วเนาะ ໂອ້ຍ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຕາເດີເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂດຍ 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 ສາທຸເນາະ. ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ທາງບໍ່ຈິດກໍໄດ້ລົງມາທາງແຕ່ລ່າງເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ແມ່ນ ເກີບບຸນ ອະໄລນ້ຳເດ້
ນ້ຳໝາກ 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 ນ້ຳໝາກຖືກເກີບ ລ້າງກ່ອນກໍໄດ້ບໍ່? ໜ້າຈະຢູ່ທາງນັ້ນ ພຸ້ນໜ້າຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄືຊິແນວນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂດຍ ທາງບໍ່ຈິດກໍໄດ້ລົງມາທາງແຕ່ລ່າງເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຫຍັງ ເລືອດນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ.
ສະຫຼຳກັນຫົວບ່ອນຕະປູ
ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ກໍຫົວບໍ່
ຢູ່ດີມີແຮງ
ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ດີ ບໍ່ໄດ້ ກິນອີ່ມແລ້ວບັດບໍ່ຢາກບັດນີ້.
ແມ່ນເດ້
ແມ່ນບໍ່?
ຖ້າເບິ່ງຕອນທ່ຽງພຸ້ນລະບໍ່?
ແມ່ນ.
ທາງເບິ່ງຕອນທ່ຽງບໍ່? ຕອນທ່ຽງນີ້ຢາກຢູ່ເນາະ.
ຄຳບໍ່ຢາກກໍຢາກຊະ.
ວ່າເພິ່ນເຫຼື້ອມລ້ອນເຄິ່ງເນາະ ຕອນລອງບໍ່?
ລ້ອນເຄິ່ງ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ຊິຖາມທາງຊ່າງເນາະ. ສົມມຸດວ່າ
ຢູ່ໃນ
ອັນນ່າ ເຮືອນເຮົາເນາະ ຂ້າງເຮົາ 5 ແມັດນີ້ ເຮົາຊິເອົາສັງກະສີປະມານເທົ່າໃດ? ເອົາ 5 ແມັດເລີຍບໍ່?
5 ແມັດ.
ບໍ່
5 ແມັດນີ້ເບິ່ງເດີ
5 ແມັດ ສັງກະສີມັນຊິຕົກຢູ່ຈັກຟຸດ?
12 ຟຸດກໍໄດ້.
12 ຟຸດແມ່ນໄດ້ 5 ແມັດແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ 5 ແມັດ.
ໂອ້
ເອົາເຂົ້າອີກນີ້ ໂຕນີ້ມັນເປັນ 6 ແມັດເດ້.
ໂອ້
ເພາະວ່າຫາງມັນຊິເຂີນ.
ເພາະວ່າ
12 ຟຸດກໍໄດ້.
ໂອ້
5 ແມັດໄດ້.
ເພາະວ່າຢູ່
ໂອ້ 12 ຟຸດດີ.
ເພາະວ່າຢູ່ເຮືອນໜ້າຈະເອົາແບບວ່າ ອັນນ່າ ເອີ້ນຫຍັງ ອັນນ່າ ສີຍົວບໍ່?
ສີຍົວ
ສີຍົວ 5 ແມັດ ແມ່ນ.
ບໍ່ຮອດສີຍົວນະ.
ບໍ່ ບໍ່ຢູ່ ຍາວໂພດບໍ່? ບໍ່ ອັນນັ້ນນະ ແບບ ອັນນ່າ ເຮັດເຊຍ ເຮັດເຊຍເກາະຫັ້ນນະ. ແມ່ນໆໆ ຢູ່ເຮືອນນະວ່າຊິ
5 ແມັດບໍ່ໄດ້ເດ້ 12 ຟຸດໄດ້.
ແມ່ນ.
5 ແມັດນີ້ບໍ່ເຖິງ ຄັນວ່າປັ່ນບໍ່ເຖິງນີ້ບໍ່ຕະ.
ໂອ້
ຄັນປັ່ນເຄິ່ງໄປເຖິງນີ້
ບໍ່
ໂຕນັ້ນນະມັນຕ້ອງ
ເອົາສັງກະສີປະມານຈັກຟຸດຕໍ່ກັນແມ່ນບໍ່? ປະມານເທົ່າໃດ? ເອົາ 9 ຟຸດນີ້ 9 ຟຸດນີ້ໄດ້ບໍ່?
9 ຟຸດເພິ່ນຍາວໂພດ ປະມານແປດສອງອັນ.
ໂອ້ ແປດສອງເນາະ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາເກາະເອົາເດ້ ຄັນວ່າແບບອັນເຮືອນ 5 ແມັດນີ້ ຄັນໄປເປັນຫຼັງແບບນີ້ນະ 12 ຟຸດ.
ໂດຍ
ເບື້ອງລະ 12 ຟຸດ. ຂ້າງນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ທາງບໍ່ຈິດກໍມາຖາມທາງຊ່າງເພິ່ນແດ່ ພໍດີວ່າ
ອັນນີ້ເປັນ 6 ແມັດເດ້. ຈັ່ງມັນຈະໄດ້ຕໍ່ກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາງມັນຊິເຂີນກວ່ານີ້ ສົມມຸດເຮົາເອົາອັນ 12 ຟຸດນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍຢາກໃຫ້ຫາງມັນລ່າມໄປ ໂອ້ ກໍຊິງາມເດ້.
ບໍ່ໄດ້ກະຄຳວ່າ 5 ແມັດນີ້ ສັງກະສີ 8 ຟຸດ 2 ຊົ່ວເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ທາງບໍ່ຈິດນີ້ກໍດີມຸກດີໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນເຮືອນເນາະ ຂອງແມ່ແຕເພິ່ນ ເຮືອນເພິ່ນກໍຈົບໆງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຈະຖ່າຍເປັນອັນນ່າ ສອງຄລິບເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າໄດ້ຢູ່ເຮືອນຂອງແມ່ແຕເພິ່ນເນາະ.
ທາງອັນນ່າບ່າວແສນເພິ່ນກະຢູ່ທາງໃດກໍພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບມື້ນີ້ກໍຄືວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວຈິດກະຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ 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 ເອົາ ບ່າວຕ້າ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂດຍ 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 ໂດຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກະຄືຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ ທາງບ່າວຈິດກະໄດ້ມາຮ່ວມງານເນາະ ຂຶ້ນເຮືອນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະດີມຸກດີໃຈຫຼາຍໆເນາະ ກະມີແຕ່ວ່າຈົບຈາກນີ້ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຈິດກະກັບທີມງານກະຄືຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປວຽກຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຕອນເຊົ້າກະແລ່ນມາເຮືອນຂອງແມ່ແຕເພິ່ນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ງານຂອງເພິ່ນເນາະ ພິທີຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ກະໄດ້ຈົບສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວເນາະ. ກະມີແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ຕັ້ງມຸກຕັ້ງໃຈໃນການຮັກສາ ຫຼືວ່າສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຄືວ່າເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນສຸດໆເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວແສນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ອ່ານຊື່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ວ່າໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອຄອບຄົວຂອງແມ່ແຕເພິ່ນເນາະ ຫຼາຍທ່ານພໍສົມຄວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວຈິດກໍບໍ່ຈື່ດອກເນາະ ແຕ່ກໍຈື່ເປັນບາງອັນນາທ່ານນັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າທາງເພິ່ນໄດ້ຊ່ອຍເຂົ້າມາທາງບ່າວຈິດ ບ່າວຈິດກໍຈື່ຢູ່ເນາະ. ກໍມີທັງອ້າຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ອອກຊື່ອອກນາມແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີທັງເອື້ອຍຜູ້ເພິ່ນອອກຊື່ອອກນາມແດ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືເອື້ອຍຄຳໄໝແດ່ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ. ບ່າວຈິດເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍອວຍໄຊອວຍພອນເນາະ ໃຫ້ກັບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເນາະ ໄດ້ ເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ໄດ້ອັນນ່າ ສົມທົບເນາະ ໄດ້ສົມທົບເງິນພີ່ນ້ອງ ໃນການສ້າງເຮືອນຂອງແມ່ແຕໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນັບຕັ້ງແຕ່ການຊ່ວຍເຫຼືອຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຮອດປັດຈຸບັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈົນວ່າມີເຮືອນມີຊານຕັ້ງຈົນເທີນຂຶ້ນຂະໜາດນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຍ້ອນວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອຂະໜາດນີ້ເນາະ. ບ່າວຈິດກໍຂໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທຸກໆທ່ານເດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ. ເຮັດວຽກເຮັດງານ ເຮັດດ້າເຮັດການອັນໃດອັນໃດເດີເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ມີຄົນຮັກຄົນຫອມເນາະ ຂໍໃຫ້ຫົວໜ້າຮັກ ຂໍໃຫ້ຫົວໜ້າແພງເນາະ ເພີ່ມຊັ້ນເນາະ ເພີ່ມເງິນດຳເງິນເດືອນຂຶ້ນສູງໆເດີເນາະ. ເງິນຄຳກຳແກ້ວເນາະ ສິ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນຝາກເງິນຝາກຄຳມາໃຫ້ທາງສະພານບຸນ ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ ເພິ່ນໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນໄປຫາຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີເນາະ ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປເດີເນາະ ສາທຸເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະລວມເຖິງທັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນຳເດີເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທຸກປະການເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ທ້າຍນີ້ທາງບ່າວຈິດກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.